Tu-214 กำลังจะกลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด หลังรัสเซียเตรียมดัดแปลงเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ เพื่อยิงขีปนาวุธแทนฝูงบินยุทธศาสตร์ที่ถูกทำลาย นี่คือแผนฉุกเฉินหรือจุดอ่อนที่กำลังเปิดเผยกันแน่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปดูทางฝั่งของสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะพูดถึงทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ที่ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาต่างๆ การดัดแปลงต่างๆนะคะแต่ละอย่างมากมายเลย แต่ล่าสุดนะคะมันได้มีข่าวที่น่าสนใจนะคะ และก็น่าตกใจเป็นอย่างมากค่ะ เกี่ยวกับทิศทางของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของรัสเซียนั่นเอง เมื่อมีการเสนอนะคะ ให้ดัดแปลงเครื่องบินโดยสารอย่างTu-214 ให้กลายเป็นเครื่องบินขนส่งขีปนาวุธ หรือแม้แต่ยังเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยค่ะแล้วก็คือเป็นการแบบดัดแปลงครั้งใหญ่มากๆ ในการจะดัดแปลงที่เป็นเครื่องบินผู้โดยสารนะคะ สู่เครื่องบินทิ้งระเบิดนะคะ ในการจะไปโจมตีในสงครามปัจจุบัน เพื่อทดแทนฝูงบินยุทธศาสตร์ที่รัสเซียเองนะคะ ก็เริ่มสูญเสียไปนะคะ จากการโจมตีของยูเครนในก่อนหน้านั้นเลย อย่างเหตุการณ์อย่าง Spider Web นะคะ ที่แอดก็ได้ลงไปคลิปมากมาย ก็คือมีการสูญเสียเจ้าTu-95MS Tu-22M3 หรือแม้แต่กระทั่งTu-160 นะคะ ก็โดนไปด้วยเช่นกัน ก็ทำให้เหล่านี้นะคะ มันไม่สามารถใช้งานได้ จึงต้องหาตัวนะคะ ที่จะมาทดแทนในฝูงบิน ซึ่งก็ได้เจ้าTu-214 นะคะ ที่มันเป็นเครื่องบินปกติเนี่ยเอามาดัดแปลงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาพูดถึงตรงนี้กัน โดยตั้งแต่ปลายปี 2023 จนถึงกลางปี 2025 นี้นะคะ รัสเซียเองก็กำลังประสบปัญหาหนักมากๆ ในเรื่องของการโจมตีลึกของยูเครนค่ะ โดยเฉพาะการใช้โดรนนะคะ ระยะไกลที่สามารถเข้าถึงฐานทัพอากาศลึกถึงโซนกลางของรัสเซียได้แล้ว คือแบบว่าบริเวณที่รัสเซียนะคะ เอาไว้ไกลแค่ไหนเนี่ย ยูเครนนะคะก็สามารถต้อนนะคะ สามารถเข้าไปโจมตีได้อยู่ดีค่ะ ถึงแม้มันจะแบบอย่างเจ้าเหตุการณ์ Spider Web นะคะ ก็คือมันไปจอดอยู่แถวนู้นเลยนะคะ แบบทางตะวันออกเลย แต่สุดท้ายนะคะก็คือโดนอยู่ดีนะคะ โดรนเหล่านี้ก็มาโจมตีหนักอยู่พอดีค่ะ นั่นจะทำให้เจ้าเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะคะ อย่างTu-95MS Tu-22M3 หรือแม้กระทั่งTu-160 เนี่ยแบ็กแจ็คนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นขุมพลังนิวเคลียร์ของรัสเซียเนาะ ก็ถูกทำลายแล้วก็ได้รับความเสียหายหลายลำค่ะ นั่นจึงเป็นการตอกย้ำปัญหาเก่านะคะ ที่รัสเซียเองนะคะ ก็มีปัญหามาอย่างยาวนานและก็คือการผลิตฝูงบินใหม่ที่แทบจะไม่ทันค่ะ เพราะในเรื่องของการคว่ำบาตรการถูก sanction ต่างๆนะคะ เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาผลิตล่าช้า หลายๆอย่างก็คือช้าไปหมดเลยทั้งในเรื่องของขีปนาวุธ โดรนนะคะ หรือไอ้เครื่องบินรบต่างๆนะคะ ที่เขาจะเอามาใช้ในสงครามเนี่ยก็ช้าไปหมดซะทุกทางเลย ถึงแม้มันจะมีคำสั่งจากทางการเมืองก็ตามนะคะ ให้เร่งผลิตแต่อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างเจ้าTu-160เนี่ยก็คือเร่งการผลิตค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือผลิตได้ปีละไม่เกิน 2 ลำเท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะจากสถานการณ์ข้างต้นที่พูดไปนะคะมันเป็นสิ่งที่รัสเซียนะคะก็เผชิญมาอย่างยาวนานแล้วก็รับรู้มาโดยตลอดนะคะว่าเขานั้นอาจจะไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้ดังนั้นนะคะมันจึงมีฝ่ายของโฆษณาชวนเชื่อจากทางฝั่งของรัสเซียนะคะรวมถึงแหล่งข่าวความมั่นคงจากบางฝ่ายเองนะคะก็ได้เสนอให้ใช้เจ้าTu-214นะคะที่เดิมเป็นเครื่องบินโดยสารโดยประเทศในการจะส่งประชาชนนะคะผู้โดยสารต่างๆเข้าไปประเทศนู้นประเทศนี้ต่างๆซึ่งทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มของการขนส่งขีปนาวุธแทนค่ะโดยเฉพาะขีปนาวุธร่อนอย่าง Kh-101 นะคะที่น้ำหนักลูกหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.6 ตันรวมถึงเจ้า Kh-22 ที่หนักถึง 5.8 ตันนะคะในการขนส่งไปให้กับเครื่องบินนะคะอย่างTu-95MS แล้วก็ Tu-22M3 ค่ะ คือมันจะมีเครื่องบินบางลำนะคะที่ยังคงใช้งานได้อยู่แต่บางลำเองมันก็เสียหายแล้วก็โจมตีอย่างหนักอะเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถซ่อมแซมมาใช้ได้ก็อาจจะได้ใช้แค่บางลำ 1-2 ลำอะไรประมาณนี้ พอเจ้าTu-214นะคะมันมีเพดานการบินถึง 12,000 เมตรน้ำหนักการบรรทุกนะคะก็สูงถึง 25 ตันด้วยกันและมันบินไกลได้กว่า 9,000 กิโลเมตรค่ะซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมในระดับหนึ่งนะคะที่รัสเซียจะเอามาใช้ในการขนขีปนาวุธต่างๆนั่นแหละค่ะคือปัญหาของรัสเซียนะคะที่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะดูน่าสนใจนะคะในเชิงของตัวเลขที่มันบรรทุกได้เยอะบินได้ไกลเพดานสูงแต่ในด้านของทางเทคนิคนะคะยังถือว่าห่างไกลมากๆจากการเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดค่ะเพราะว่าส่วนตัวของมันเนี่ยมันไม่มีเรดาร์ต่อเนื่องการควบคุมอาวุธต่างๆที่มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มันยุคใหม่นะคะที่เขามีนะคะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่มีรวมถึงมันไม่ระบบลิงก์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างเครื่องบินกับขีปนาวุธอีกก็คือยากต่อการจะแบบว่าสื่อสารกันด้วยรวมถึงมันไม่มีการเสริมโครงสร้างเพื่อรองรับการปล่อยอาวุธหนักนะคะจากใต้ตัวลำหรือใต้ปีกนะคะคือถึงแม้มันจะบรรทุกได้นะคะแต่มันก็ยังไม่สามารถปล่อยขีปนาวุธออกไปได้นะคะให้กลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดและที่สำคัญเองค่ะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแพลตฟอร์มการโจมตีหรือแม้แต่น้อยคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารนะคะใช้ในการเอาไปประเทศนู้นประเทศนี้ต่างๆซึ่งถ้าจะดัดแปลงมานี่ก็ถือว่ายากมากๆแล้วก็คือถ้าใครทำได้ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆแต่คือมันก็คนละส่วนของแบบว่าเครื่องบินเลยไอ้นี่ก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดในการรบอีกตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบินการขนส่งก็คือมันจะยากนะคะในการดัดแปลงต่างๆและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือโรงงานผลิตมันยังไม่พร้อมนั่นเองค่ะเจ้าTu-214เนี่ยมันผลิตจากโรงงานอย่างคาซาน Aviation Plant นะคะซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตเจ้าTu-22M3 แล้วก็Tu-160ค่ะแต่ภายในปี 2014 นี้นะคะโรงงานนี้ก็ผลิตเจ้าTu-214เนี่ยได้เพียงแค่2ลำต่อปีเท่านั้นเองจากเป้าหมายนะคะที่ปีนึงนะคะจะได้แค่20ลำแต่สุดท้ายก็ได้แค่2และยิ่งไปกว่านั้นนะคะการผลิตเจ้าTu-214เนี่ยมันต้องพึ่งพาชิ้นส่วนจากหลาย supply chain นะคะที่มันก็ได้รับผลกระทบนะคะมาจากการมาตรการคว่ำบาตรตั้งแต่ปี 2022 ก็คือเลยประเทศยังคงแบบว่าให้ sanction กับรัสเซียอยู่นะคะที่รัสเซียเนี่ยต้องนำเข้านู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายนะคะก็ไม่สามารถนำเข้าได้อีกจึงเป็นปัญหาคอขวดนะคะในการผลิตที่ยังไม่ได้แก้ง่ายๆในตอนนี้และนั่นจะมีคำถามนะคะว่าคือทำไมรัสเซียนะคะถึงเสนอแนวคิดแบบนี้ถ้าในมุมมองนะคะมุมมองมันจะมองได้อยู่2มุมมองในการวิเคราะห์ครั้งนี้ค่ะอย่างแรกคือสิ้นหวังค่ะคือรัสเซียเนี่ยอาจจะหมดทางเลือกนะคะในการเสริมขีดความสามารถของฝูงบินทิ้งระเบิดรวมถึงโรงงานเองนะคะก็ผลิตไม่ทันเครื่องเก่าก็ถูกโจมตีแถมยังต้องมีภาพนะคะให้คนประเทศเห็นแล้วว่ารู้สึกว่าเรายังไหวอีกด้วยคือต้องการจะสร้างภาพนะคะให้คนภายในประเทศรู้ว่าตอนนี้เรายังสามารถสู้รบได้อยู่เรายังสามารถต่อสู้ได้อยู่ซึ่งเต็มจริงแล้วก็คือแทบจะแบบว่าไม่ไหวอยู่แล้วหรือจะในทางมุมมองนึงนะคะอาจจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองค่ะซึ่งแนวคิดนี้นะคะอาจจะไม่ได้มีแผนจริงนะคะในการจะทำจริงว่าจะเอาเจ้าTu-214เนี่ยมาดัดแปลงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแต่อาจจะถูกเสนอนะคะเพื่อสร้างความหวาดกลัวหรือทำให้ยูเครนนะคะและพันธมิตรต้องประเมินสถานการณ์ผิดค่ะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของสงครามจิตวิทยานะคะที่หลายๆประเทศนะคะก็เริ่มจะเอามาใช้มากขึ้นนะคะก็แบบว่าโฆษณาว่าเนี่ยฉันจะเอามาใช้นะฉันจะเอามาใช้นะจริงๆแล้วก็คือแค่เอามากระตุ้นกระแสอะไรประมาณนี้โดยบทสรุปแล้วนะคะแนวคิดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกนะคะถ้ามองว่ามันเป็นแบบภาพสะท้อนภาพใหญ่ของรัสเซียในตอนนี้ค่ะเพราะหลายๆอย่างเลยอย่างเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ที่ก็ทำไม่ทันโดรนเดลน่านะคะทะลุถึงป้องกันอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศก็ต้องเจอคอขวดในด้านของการผลิตและการเริ่มหยิบเอาแพลตฟอร์มพลเรือนรีไซเคิลนะคะมาทางการทหารมากขึ้นคือเริ่มจะเอาของเก่าๆนะคะของที่มันแบบว่ามันไม่สามารถแบบว่าป้องกันตัวเองได้มันไม่สามารถช่วยเหลือในสงครามได้จริงๆเนี่ยเอามาใช้งานมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสัญญาณว่าถึงแม้ว่ารัสเซียเองนะคะจะมีอาวุธจำนวนมากก็จริงแต่ตอนนี้ก็คือกำลังเจอแรงกดดันนะคะทั้งในด้านของระดับทางยุทธศาสตร์จากสงครามนะคะที่ยืดเยื้อแล้วก็การตอบโต้อย่างต่อเนื่องของยูเครนค่ะหลายๆอย่างเลยก็คือเห็นได้ชัดว่ารัสเซียกำลังจะล่าถอยได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาน่ะก็รบมาแล้ว3ปีนะคะเขาก็เข้าสู่ปีที่3ในปี2025นี้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบหมดไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม่มีการผลิตต่อไม่มีการพัฒนาต่อแล้วคุณคิดเห็นยังไงนะคะสำหรับเจ้าTu-214ที่จะดัดแปลงเป็นเจ้าเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ